ท้องถิ่น จริงๆแล้วเราสร้างขึ้นเพื่อเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของเต่างอย คำว่าเต่าใน
เดี๋ยวพี่น้องก็เลื่อนเรามาตรงนี้ก่อนนะนะครับ
พื้นถิ่นเรา งอยหมายถึงการ
พี่น้องก็ ตื้นอกตื้นใจเนาะศิลปินแห่งชาติคุณแอ๊ด คาราบาวนะครับคุณยืนยงโอภากุล นักร้องดังระดับประเทศนะครับ ทีนี้ วันนี้ พญาเต่างอยพี่น้องชาวเต่างอยพี่น้องชาวสกลนคร และก็ตัวแทนสายบุญสายศรัทธารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง นะครับที่ท่านได้ มาเยี่ยมเยือนนะครับถือว่ามาเยี่ยมเยือนกันแล้วกันนะครับปู่พญาเต่างอย โอกาสนี้ให้ขอแนะนำตัวบุคคลสำคัญวันนี้มากันทั้งอำเภอนะครับท่านแรกแนะนำท่านกฤษโสมปทุมในอำเภอเต่างอยครับผม ท่านที่สองท่านชาญชัยงอยผาลานะครับผู้มีส่วนในการผลักดันในการก่อสร้างอะไรต่างๆ ตัวแทนของตำบลต่างๆนะครับวันนี้ท่านนายกเรืองทรัพย์งอยจันศรีเห็นแน่ๆลูกว่าแต่งตัวมาสไตล์ท่านเลยครับอยู่ด้านหลังเลย <laughs> นายกของตำบลเต่างอยท่านบงวงอินอยู่นายกตำบลนาตาลครับผม ท่านนิรันดรหังชัยนายกตำบลบึงทวายอยู่ด้านซ้ายครับผม ตัวแทนจาก ตำบลจันเพนนะไปไหนแล้วคุณสม ตัวแทนตำบลจันเพนวันนี้นี่ตัวแทนตำบลจันเพนคนละหล่อ ครับ ลองคัดชนะวิดีสารองนายกเต่างอยครับผม แล้วก็ท่านรองวินัยท่านรองวินัย อันนี้ท่านรองวินัยอันนี้เป็นคนในพื้นที่เต่างอยโดยตรงครับผมแล้วก็พี่น้องชาวเต่างอยพี่น้องสายบุญที่มากราบสักการะบูชาปู่พญาเต่างอย ก็ขอกราบเรียนพี่น้องเราว่า จากกรณีที่น้องชมพู่นะซึ่งอยู่โน่นบ้าน บนเขาเนนะครับบ้านกกอกนะครับได้ถูกฆาตกรรมแล้วก็เป็นเรื่องเป็นราวยาวกันมา อ่าทีนี้ มันก็เป็นปีสองปีแหละนะครับทีนี้ก็มี คุณแอดก็ เป็นผู้แต่งเพลงรู้สึกว่าจะแต่งให้ให้เพื่อนหรืออะไรนะครับ พอดีในเนื้อเพลงบอกว่าเป็นฆาตกรเต่างอยซึ่งพี่น้องชาวเต่างอยพี่น้องสกลนครได้ยินแล้วก็ ตกใจนะครับโดยเฉพาะวันนั้นผมมาทำหน้าที่ตรงนี้เป็นรอง ประธานสภาเต่างอยนะครับ ตกใจว่าเอ๊ะ คนก็ไม่ใช่คนเรา สถานที่ก็ไม่ใช่สถานที่เราก็ว่าเป็นฆาตกรอยู่มันก็เป็นคำที่หนักนะครับพี่น้องชาวเต่างอยไปที่ไหนก็มีคนพูดจากันตลอด ทีนี้ พอข่าวมันแพร่สะพัดไปนะครับมีออกสื่อไปบ้าง ก็ พวกเราก็ไม่สบายใจกันทุกฝ่ายนะครับทั้งการท่องเที่ยวทั้งอะไรทั้งพี่น้องสายบุญสายศรัทธาที่มากราบมาขอพรปู่เต่า ก็ตกอกตกใจนะครับด้วยเหตุดังกล่าวนะครับ คุณแอ๊ด คาราบาวก็ มีความคิดในฐานะที่ท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็เป็นศิลปินระดับประเทศด้วย เมื่อกรณีนี้แบบนี้เกิดขึ้นท่านก็ อยากจะมาเยี่ยมชมปู่เต่างอยแล้วก็ถือโอกาสมากราบขมาลาโทษแล้วก็ถวายเครื่องสักการะบูชาเป็นการ อ ขอโทษขออภัยปู่เต่างอย โอกาสนี้เครื่องสักการะบูชาครบแล้วก็จะได้ให้ตาพราหมณ์ได้พาทำพิธีคารวะ